สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับ
ของผม ของผม
ของคุณบิ๊กนะครับ คุณบิ๊กซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ199 บาทใช่ไหมครับ
190มันไม่เห็นหน้าผมเลย
ล้ม
เป๊ะยัง
เป๊ะ
เราถอยหลังก่อน Skibidi ไม่เกี่ยวนะ
ใช่ครับ Skibidi เดี๋ยวทุกคนจะดู EP 2
ผมไม่ได้เปิด มา เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดู คุณ โอ้ย ชนเลย
นี่นะแข็งแรงมากเลยนะครับ ดูนี่นะครับ
เอา Skibidi มาเกี่ยวด้วยเหรอ
อันนี้หุ่นยนต์นะครับ หุ่นเดียวกันนะครับ มา ตรงนี้ขับรถชนเลย เห็นไหมครับโอ้ยแรงขนาดเฮ้ยเฮ้ย ติด
ชนซ้ำ แล้วก็ชนซ้ำ
ไอ้สมมติ Skibidi เดิมก็ยังต่อสู้อยู่ นี่ครับ ดูนี่ครับ
และผู้ชกจากประเทศไทยของเรานะครับ ในวัย 33 ปี โอ้โห
เครื่องย่างยังกดเลยนะ
อายุห่างกันถึง
คุณระวังจักรจี มันต้องจักรจีครับ
นี่คือ
ผมอยากบอกว่าผมบ้าจี้
ไทยครับ
คุณบิ๊กผมบ้าจี้ไหมบอกคนดูก่อน
ไอ้บิ๊กมา ไอ้บิ๊กมาแล้ว
60 กิโลกรัมเท่ากันนะครับ ประสบการณ์โชกโชนแล้วครับ เคยชกที่นี่
มาเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับบ้าง
ขับให้ดีนะ ห้ามชนนะ
แกลงระยองครับ
ถอย
มาโชว์ฝีมือที่นี่แล้ว
มันจะออกแล้ว
แพ้ชนะ
ถอยหลัง
หอยตั้มมันก็มีคันใหญ่วันนี้ที่บ้านอ่ะ
ใช่ แต่พังไปแล้ว
ไม่พัง
อ้าวใช้ได้อยู่เหรอ เดี๋ยวเอา
พ่อหนูบอกว่า
เป็นบิ๊กฟุตโช้คเด้งได้
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเล่นด้วยนะ เดี๋ยว
พรุ่งนี้ไม่ได้เล่น
เออพรุ่งนี้ไม่อยู่ พรุ่งนี้อ่ะไม่ได้มา
อ๋อ เดี๋ยววันจันทร์ออกมาเล่น
วันจันทร์ก็ไปอยู่ วันจันทร์ก็ไปนาตู้ไปรับไอ้นั่นน่ะ วันอังคารนู่นแหละ เดี๋ยวไปลงมาอยู่ในตู้
ของกวางยองโคเพียง 15 ปีเท่านั้นเองครับ
ตั้นมีคันใหญ่นี่คันเบ้อเร่อเลยเป็นโช้คด้วย
พ่อ
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ บิ๊กฟุตหรืออะไรนะ
บิ๊กฟุตอ่ะ
พ่อหนูบอกว่าก็รักษานี้ให้ดี เดี๋ยวจะซื้อเจ็ตสกีให้ แบบเล่นในได้ในน้ำเลย นี่
จะบอกนะไม่เคยรักษาอะไรดีเลย
รถของมันเป็นรถชาร์จมั้ง ไม่ได้ใช้ถ่าน
ดูครับ
ใช้แบบแบตเตอรี่ชาร์จ
ฮัลโหล ผมมีนะ เดี๋ยวผมเอาไป
พังหมด
แป๊บนึง
เมื่อกี้รถเหม็นควัน
ทานหมด
ฮะ
ทานหมด
โอ้ไม่หมด
มันเปลืองถ่านรถแบบเนี้ย เล่นอ่ะ ใช้ดีแล้วต้องมีถ่านชาร์จอะดี ถ่านมันแพง
มาเดี๋ยวผมจะวางเลยนะครับ
เออจะไปเล่นก็ได้เก็บไปมั่งก็ได้บิ๊กเดี๋ยวถ่านหมด
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปแบบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเย็นไม่มีเล่นน่ะ